สวัสดีครับ ผม CM ชัยยา วันนี้พาทุกท่านมาชมหมู่บ้านทิพย์ภิรมย์นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวตรงนี้นะครับ ต้องการขายอยู่ที่ 1,900,000 บาท มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ก็หมู่บ้านก็จะประมาณนี้เลยนะครับตามภาพ บรรยากาศดีๆนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่ดีด้วย มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและมีห้องรับแขกและพื้นที่ด้านหลังบ้านก็ยังมีต่อเติมได้เพิ่มอีกนะครับ ถนนกว้างเดินทางเข้าออกสะดวกนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศก็ประมาณในรูปเลยนะครับ ในวิดีโอ ห่างถนนใหญ่นะครับ เส้น 118 นะครับ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ เดินทางเข้าออกก็สะดวกนะครับ ตรงนี้ มีพื้นที่ว่างด้านหน้าบ้านและด้านหลังบ้านนะครับ ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณ 20 กว่ากิโลเมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าบ้านมีพื้นที่จอดรถด้วยนะครับ ตำบลหางดง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เหล็กดัดก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นภายในตัวบ้านนะครับ ห้องรับแขก และตรงนี้ด้านข้างบ้านจะเป็นซิงค์ล้างจานและเป็นห้องน้ำนะครับ ครับผม ห้องนอนก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ห้องนอนเล็ก แล้วก็เป็นห้องน้ำครับผม เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร 0888053701 ID Line CM แล้วก็ 2 4 ตัวและ CM นะครับ ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ